ท่านผู้ชมครับมีข่าวเรื่องการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะนี่คือสำนักข่าวซินหัวนะครับสำนักข่าวซินหัว ของจีนนะ พาดหัวข่าวบอกศาลจีนสั่งประหารห้าจำเลยเอี่ยวแก๊งอาชญากรในเมียนมานะครับ ศาลประชาชนชั้นกลางในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตงหรือว่ากวางตุ้งนะครับทางตอนใต้ของจีนได้ตัดสินโทษประหารชีวิตผู้มีส่วนพัวพันกับกลุ่มอาชญากรที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ตอนเหนือของเมียนมาห้ารายนะครับเนื่องจากพบมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมหลายรายการทั้งฉ้อโกงฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทำร้ายร่างกายนะครับ ในคำพิพากษาของศาลได้บอกว่าอาชญากรรมของกลุ่ม อาชญากรนี้ทำให้พลเมืองชาวจีนเสียชีวิตถึงหกคนด้วยกัน แล้วก็มีพลเมืองชาวจีนฆ่าตัวตายอีกหนึ่งคนมีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายนะครับ แล้วศาลยังตัดสินโทษประหารชีวิต โดยรอลงอาญาสองปี สำหรับจำเลยผู้กระทำความผิดอีกสองรายซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรนี้นะครับ และก็สั่งลงโทษจำคุกตลอดชีวิต สำหรับจำเลยผู้ทำความผิดอีกห้าราย โทษจำคุก สามถึงยี่สิบ ปี สำหรับจำเลยผู้ทำความผิดอีกเก้ารายควบคู่กับบทลงโทษเพิ่มเติมทั้งปรับยึดทรัพย์และเนรเทศเอาง่ายๆว่า มีทั้งสั่งประหารเลยมีทั้งจำคุกตลอดชีวิตมีทั้งสั่งจำคุกหลายปีด้วยกันนี่นะฮะ แล้วกลุ่มอาชญากรนี้เขาไปสร้างศูนย์ปฏิบัติการ สี่สิบเอ็ด แห่งในกลุ่มในภูมิภาคโกก้างของเมียนมา แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต่างๆตั้งแต่การฉ้อโกงทางโทรคมนาคม call center สแกมเมอร์เปิดแหล่งซ่องสุมเล่นการพนันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จัดการบีบบังคับค้าประเวณีจัดการบุคคลต่างด้าวผิดกฎหมายโอ้โหเนี่ยฮะ และปรากฏว่า หนึ่งในจำเลยผู้กระทำความผิดที่ถูกตัดสินโทษประหารชีวิตเนี่ยยังสมรู้ร่วมคิดกับผู้อื่นลักลอบค้าผลิตยาเสพติดเมทแอมเฟตามีนสิบเอ็ดตันนะครับ โดยเม็ดเงินทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการพนันและกิจกรรมฉ้อโกงสูงกว่า สองจุดเก้า หมื่นล้านหยวนหรือราว หนึ่งจุดสามสาม แสนล้านบาทโอ้โหรอบนี้จีนหนักจริงเอาจริงฮะ ประหารชีวิตห้าคนจีนที่เกี่ยวข้องแก๊งสแกมเมอร์ที่เมียนมา คนถาม ไทยกี่โมง